ตอนเช้า ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านขุนวาง บรรยากาศ ตรง รีสอร์ทที่พักไม่ใช่รีสอร์ทหรอกเป็นสถานที่กางเต็นท์ อากาศเย็นมาก เมื่อเช้านี้ประมาณสิบองศา คาดเดาว่า เมื่อคืนคงจะต่ำกว่านั้น น่าจะอยู่ประมาณแปดองศา นั่นก็คือ เต็นท์ของเรา แล้วก็ มีหลายท่านที่มาใช้บริการตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นจาก ขอบฟ้าด้านตะวันออก ผมขึ้นมา ดูวิวด้านบนดาดฟ้าของ เอ่อสำนักงานครับ ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายวิดีโอนี้ มาให้ ผู้ชมดู อากาศเย็น ชอบวิวนี้ชอบมากเลย มีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรามันไม่มีแบบนี้ บ้านเรามีภูเขาแต่ก็ไม่ไม่มี หมอก ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ข้างบน แถวนี้เขาจะปลูกสตรอเบอรี่กันก่อนกลับวันนี้เดี๋ยวแวะซื้อสตรอเบอรี่ เรื่องถูกมาก คราวที่แล้วผมมาซื้อแล้วก็ กินอร่อยดีก็เลยติดใจเดี๋ยวจะต้อง หอบกลับบ้านซะหน่อย ตรงสวนนี้ ก็คือสะพาน ซากุระซึ่งณเวลานี้ก็คือมันแตกใบแล้ว วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการ หยุดเอ่อการชม พญาเสือโคร่ง ที่ว่าสวยที่สุดหลังจากนี้มันจะเริ่ม แตกใบแซมแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งถ้าลงไปก็เป็นสวนลุงพรเอ้ยลุงเปา ซึ่งเมื่อวานนี้สวนลุงเปาเนี่ยอลังการพอสมควรแล้วก็ คนเยอะ เริ่มมีใบแซงแล้ว ดังนั้น สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายสาเหตุเพราะว่า หลังจากนี้ก็จะไม่ใช่วันหยุด ผู้คนก็จะลดน้อยลงพอสัปดาห์หน้ามันก็จะหายหมดละ พญาเสือโคร่ง ก็น่าจะเป็นทริป หลังๆแหละ สำหรับ การท่องเที่ยวปีใหม่หลังจากสิ้นเดือนนี้ก็จะเริ่มร้อนแล้วผมว่า นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น